สวัสดีครับ วันนี้ผมนำรถ Toyota Alphard ตัวใหม่ล่าสุดมาแนะนำนะครับผมภายนอกเนี่ยเฉียบคมมากๆเลยครับ แต่ภายในเนี่ยยังขาดเครื่องเสียงที่ทำให้คุณลูกค้าเนี่ยสนุกกับการเดินทางนะครับผมคันนี้จะอัปเกรดและติดตั้งอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
I dreamed it up, changed out my lifestyle, new money, nice house, I cleaned it up.
มาเริ่มกันด้วยนะครับผมลำโพงคู่หน้าและก็คู่หลังเนี่ยคุณลูกค้าเลือกใช้เป็นของ Micro Precision Series สาม นะครับผมขนาดเนี่ย หกจุดห้า นิ้ว ก็คือจะสามารถติดตั้งเข้ากับช่องเดิมของรถคุณลูกค้าได้เลยนะครับในแผงประตูทั้งสองฝั่งแล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับผม tweeter เนี่ยก็จะติดตั้งด้านหน้าคอนโซลนะครับผมก็คือจะเป็นที่เดิมทุกอย่างเลย แต่ว่าเสียงเนี่ยอัปเกรดดีขึ้นแน่นอนครับผม Micro Precision นะครับผมก็เป็นแบรนด์ลำโพง high-end นะครับผมที่ลูกค้าเลือกติดไปเนี่ยก็จะเป็นตัวพรีเมียมเลยนั่นเองนะครับผมเสียงเนี่ยดีขึ้นแน่นอนกระชับแน่นอนนะครับเบสอิ่มเสียงกลางชัดเสียงแหลมสบายนะครับผมมาต่อกันที่ส่วนต่อไปนั่นก็คือ Amplifier นะครับผมที่จะใช้ขับทั้งลำโพงคู่หน้าแล้วก็ sub ด้านหลังนะครับแอมเนี่ยตัวแรกที่ใช้ขับลำโพงนะครับคุณลูกค้าเลือกใช้เป็นแอม Prism เอ็ม เอส แปดจุดหก ดี เอส พี นะครับผมซึ่งติดตั้งอยู่ใต้เบาะครับข้อดีของ แปดจุดหก ก็คือเขามีขนาดที่เล็กครับสามารถติดตั้งเนี่ยตรงไหนก็ได้นะครับผมจะทำให้คุณลูกค้าเนี่ยไม่เสียพื้นที่การใช้งานภายในรถนะครับผมแล้วก็ให้กำลังขยายที่อิ่มแล้วก็ทำให้ลำโพงทำงานได้เต็มที่ครับผมส่วนแอมอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ Prism นะครับผม เอส คิว หนึ่งจุดสอง นะครับผมแอมตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ขับ sub ด้านหลังนะครับผมการติดตั้งเนี่ยก็เช่นเดียวกันครับติดตั้งอยู่ใต้เบาะผู้นั่งฝั่งด้านซ้ายนะครับผมซึ่งการติดตั้งของ Rocket Sound ของเราเนี่ยการใช้งานของคุณลูกค้าต้องใช้ได้ปกติครับนี่การเลื่อนเบาะไปข้างหน้าไปข้างหลังเนี่ยยังคงทำงานได้ขยับให้ดูเลย นี่ครับผมและตัวแอม แปดจุดหก นะครับผมก็ยังมีตัวหน้าจอ ดี เอส พี นะครับผมที่ติดตั้งไว้นี่เลยให้คุณลูกค้าใช้งานได้อย่างง่ายๆเลยนะครับตัวนี้มีหน้าที่อะไรมีหน้าที่ปรับลดเสียงได้นะครับผมแล้วก็ถ้ารถคุณลูกค้าเป็นรถคลาสสิกหรือว่าเป็นรถที่ไม่มีจอมาเนี่ยครับตัวนี้เนี่ยจะสามารถต่อบลูทูธเล่นซอสไฟต่างๆจากมือถือของคุณลูกค้าได้นะครับผมเขาสามารถ memory ได้ครับผมเพื่อให้คุณลูกค้าเนี่ยเซตเสียงในแบบที่ตัวเองชอบในเพลงแต่ละสไตล์นะครับผมวันหนึงอยากฟังร็อกเราก็เปิด memory หนึ่งอยากฟังป๊อปเราก็ใช้อีก memory หนึ่งนั่นเองครับจะทำให้ลำโพงเนี่ยทำงานได้เข้ากับเพลงมากยิ่งขึ้นและทำให้คุณลูกค้าสนุกมากยิ่งขึ้นครับผมมาต่อกันที่ด้านหลังนะครับผมเราได้ติด sub bass ไว้ด้านหลังนะครับผมอยู่ใต้หลุมยางอะไหล่ตรงนี้เลยนะครับผมเป็นที่เดิมคุณลูกค้าจะเห็นได้ว่าการติดตั้งเนี่ยเรียบเนียนเลยนะครับสามารถใช้วางของแล้วก็ใช้งานด้านหลังตรงนี้เนี่ยได้ตามปกติเลยครับไม่เสียพื้นที่การติดตั้งเลยนะครับผมส่วน sub ที่คุณลูกค้าเลือกใช้เนี่ยเป็นของ White นะครับผม Black Air ครับเป็นรุ่น Black Air นะครับเราทำตู้เป็นตู้ไม้นะครับผมหุ้มด้วยพรมสีดำเพื่อความกลมกลืนของการติดตั้งนะครับผมเราก็ติดไว้ที่ด้านหลังตรงนี้เลยนะครับผมตัว sub เนี่ยมีช่วงชักที่ลึกนะครับจะทำให้เสียงเบสเนี่ยกระจายเข้าไปในรถได้ทั่วถึงเลยครับผมการติดตั้งเรียบเนียนเสียงดีขึ้นแน่นอนครับคันนี้คุณลูกค้าเน้น ฟังแบบพรีเมียมใช้ของพรีเมียมเป็นตัวจบได้เลยครับครับผมลำโพงคู่หน้าคู่หลังเนี่ยแล้วก็ sub ต่างๆถือว่าครบครันแล้วครับผมแล้วก็คุณลูกค้าได้ปิดท้ายด้วยแผ่น damp นะครับผมประตูด้านหน้าสองฝั่งนะครับผมแล้วก็ประตูช่วงกลางของรถเนี่ยสองฝั่งเลยนะครับผมแผ่น damp เนี่ยมีข้อดียังไงครับผมแผ่น damp เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นเสมือนตู้ลำโพงครับทำให้แผงประตูของคุณลูกค้าเนี่ยแน่นขึ้นครับผมการที่ติดแผ่น damp เข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ระยะสั่นคลอนตรงนั้นของลำโพงเนี่ยมันหายไปครับจะทำให้ไม่มีเสียงต่างๆเข้ามารบกวนคุณลูกค้าเวลาคุณลูกค้าฟังเพลงเลยครับเสียงลำโพงหึ่งหึ่งวึงวึงงิ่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 งเนี่ยไม่มีแน่นอนครับผมแล้วก็ทางประตูด้านนี้ด้านนู้นแล้วก็หน้าหลังนี่เลยนะครับผม damp ครบจบครับผมคันนี้พรีเมียมมากๆครับก็จบไปแล้วนะครับผมกับ Toyota Alphard คันนี้นะครับผมเน้นพรีเมียมเน้นฟังเพราะนะครับผมเน้นเสียงใสนะครับผมนี่เลย system นี้เลยนะครับครบจบเลยครับผมหากท่านใดนะครับมีรถรุ่นใดก็ตามนะครับร้านเราทำได้หมดนะครับผมหากสนใจติดต่อมาที่ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง เก้า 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 นะครับผมหรือว่าร้านเราจะตั้งอยู่ที่ปากซอยรัชดาภิเษกสามสิบหกนั่นเองครับนี่แล้วก็ช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้เลยครับสามารถทักหรือว่าโทรมาได้เลยนะครับมีทีมงานรอตอบอยู่ตลอดเวลาครับผมเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มครับทุกวันครับไม่มีวันหยุดครับสำหรับวันนี้ผมต้องส่งมอบรถแล้วครับผมลาแล้วครับผม